มื้อนี้ยายแอ็ดพามาเบิ่งเม็ดคะน้าทะเลจ้าเพื่อนๆบ่ทันแก่หรอกจ้ะ อันนี้มันหล่นเด้นี่ อันนี้บ่หล่นจ้ะ อันนี้บ่หล่นจ้ะเพื่อนๆ มันคือแห้งจั่งซี้วะเนี่ย บ่หล่นเด้อันนี้ เม็ดคะน้าทะเลจ้ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ ยายแอ็ดมาประมาณได้อาทิตย์หนึ่งนี่แหละ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ แสงแดดงามๆจ้ะ พระอาทิตย์งามๆจ้ะเพื่อนๆ งามอีหลีเนาะ งามบ่เพื่อนๆ 3 ทุ่มกว่าจ้ะ อันนี้ 3 ทุ่ม 10 นาทีแล้วเด้อเพื่อนๆ 3 ทุ่ม 10 นาทีจ้ะ คลิปนี้ยายแอ็ดถ่าย 3 ทุ่ม 10 นาที เพราะมันเย็นอากาศยามเว็นมันร้อนจ้ะ ยายแอ็ดก็เลยมานี่เนาะ ยายแอ็ดบ่ฮู้จักสิไปเก็บเห็ดกับหมู่เพิ่นแหมเพื่อนๆ งามงาม งามอีหลี อ๋อ มันยังมีดอกอยู่เนาะ อันมันเกิดมาทีหลังจ้ะเพื่อนๆ ยายแอ็ดสิเอาเก็บเอาดอกก่อนนะ เก็บเอาดอกไปผัดจ้ะ เนี่ย อันนี้ไปผัดจ้ะ เอาไปผัดอัน กับวุ้นเส้น คือยายแอ็ดเคยผัดให้เบิ่งแล้วนี่จ้ะ นี่จ้ะ มันมีอยู่จ้ะ เนี่ย เอาแต่ดอก เฉพาะดอกมันนะจ้ะ มันมีเม็ดละจ้ะ เนี่ย ยายแอ็ดถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเนี่ยจ้ะ มันมีเม็ดละจ้ะ แต่ยะมันสิมีบ่พร้อมกันจ้ะ นี่ยายแอ็ดจะมาเก็บเอาแต่ดอกมันเลยจ้ะ เนี่ย น้อยหนึ่งก็ได้จานหนึ่งละจ้ะ ก็ นี่จ้ะเพื่อนๆ มีแต่เขาหมดเลยเนี่ย เนี่ย เป็นเม็ดงามงามเพื่อนๆ อันนี้ดอกมันจ้ะ <laughs> ดอกมันเด้อนี่ นี่ ตะเว็น 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 10 นาที 3 ทุ่ม 15 นาทีจ้ะ ตะเว็นงามงาม เห็นบ่เพื่อนๆ งามคักเนาะ ภายในเวลา 3 ทุ่มแล้วเด้อเพื่อนๆ เนี่ย ยายมาเก็บดอกคะน้า ยายได้ดอกคะน้าไปผัด บ่ฮู้ยายสิกินอีหยัง ยายก็เลยเอามาผัดเนี่ย เนี่ยจ้ะ งามงามจ้ะเพื่อนๆ งามอีหลี เห็นบ่ งาม งามคักเลย อุ้ย เนี่ย มันบ่ทันแก่จ้ะ เม็ดคะน้าทะเลเด้อจ้ะเพื่อนๆ เพิ่งมาเบิ่งยายแอ็ด อันนี้มันเหลืองละ ต้นนี้เหลืองละเพื่อนๆ อันนี้ต้นนี้เหลืองละ ตรงนี้เหลืองละ นี่จ้ะ มันบ่ค่อยมีหลายจ้ะมันเป็นเม็ดเลยเป็นเม็ดหมดแล้วจ้ะ อันนี้แสงแดดอ่อนๆนี่แสงแดดอุ้ยงามคักว่ะเพื่อนๆงามเนาะ3 ทุ่ม 20 นาทีล่ะเพื่อนๆเนี่ยงามคัก งามคักงามเนี่ยว่าเว้ยตะเวนแหม ตะเวนคืองามแท้ อ้าวยายได้ อันนี้กำหนึ่งเพื่อนๆดอกมันจ้ะยายจะเอาไปผัดใส่วุ้นเส้น บ่ผัดยายก็สิ กินกับหยังดีล่ะ ก็ซั่นสิอยากกินอีหยังนะ อากาศมันร้อนยายแอดบ่อยากกิน บ่ค่อยมีดอกแล้วล่ะเพื่อนๆย่างไกลก็ได้ บ่มีดอกแล้วล่ะ ดอกคือสิหมดแล้ว แสงแดดจากพระอาทิตย์3 ทุ่ม กว่า งาม งามอีหลีเพื่อนๆ3 ทุ่มกว่าเด้อนี่เพื่อนๆ3 ทุ่ม4 20 นาที นี่ต้นนี้เม็ดใหญ่ๆต้นนี้เม็ดใหญ่ๆเพื่อนๆเม็ดใหญ่ขนาดเลย พ่อใหญ่ก็สิค่อยๆอยู่พุ่นละอยู่เทิงรถพุ่นละ ค่อยไปโลดเด้อพ่อใหญ่ ข่อยย่างพระอาทิตย์ก่อน ให้สบายใจแหน่จักหน่อย งาม ดอกคะน้าจ้ะเนี่ย เนี่ย พูนยาวไปพูน คนมีอยู่จ้ะคนยังมีอยู่จ้ะ คนยังมีอยู่จ้ะเพื่อนๆคนยังมีอยู่ คนยังมีอยู่อย่าว่าอย่าแอดเด้อ มีอยู่จ้ะมีคนอยู่ ฝนมันบ่ตกอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ เฮ็ดให้ร้อนเฮ็ดให้อากาศร้อน นะ มันขึ้นมาใหม่อยู่แต่มันบ่ขึ้นจ้ะ มันก็สิหมดภาระของมันแล้วล่ะเพื่อนๆมัน ก็อีกเดือนกว่าๆก็สิเข้าหน้าหนาวแล้ว อีกเดือนกว่าๆก็สิเข้าหน้าหนาวมันเขาก็สิหมดภาระของเขาแล้วล่ะคะน้าก็ได้เนี่ยดอกมันจ้ะเพื่อนๆเอาเก็บไปกำนึง เก็บเดี๋ยวหมู่จะสิเอาไปเฮ็ดหยังกินเอาไปผัดหรือเอาไปลวก มันเป็น ไม่ใช่พูนคนนั่งไกลๆอยู่พูน เนี่ย ตะเวนในเวลาอัน 3 ทุ่ม 20 นาทีจ้ะ3 ทุ่ม 20 นาทีเด้ออันคลิปอันนี้จ้ะเพื่อนๆคลิปอันนี้ของยายแอด3 ทุ่ม 20 นาทีจ้ะ ก็มันงามดียายแอดก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งจ้ะยายแอดชอบถ่ายตะเวนเนาะ มันงามดีจ้ะ3 ทุ่ม 20 นาทีจ้ะพุ่นทะเล กว้างไกลไกลไพศาล ต้นดอกคะน้าทะเลจ้ะ นี่จ้ะ 3 ทุ่ม 20 นาทีเด้อจ้ะ คลิปนี้ยายแอ็ดถ่าย เพื่อนๆจ้า ก็เก็บไว้เบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ บ้านเฮาบ่เคยมี บ้านเฮาก็นอนสลบสลายกันไปหมดแล้วจ้ะ เห็นบ่ มันแสงบ่คือกันเด้ แสงแดดกลางเว็น แสงแดดกลางคืนกับแสงแดดกลางเว็นบ่คือกันเด้ อันนี้มันสิเป็นแบบ เห็นบ่ มันสิเป็นแบบสีแดงๆอมเหลืองๆน่ะเพื่อนๆ บ่คือกันเด้ เพื่อนๆเบิ่งให้ดีๆ แสงแดดกลางคืนกับแสงแดดกลางเว็นบ่คือกันเด้ อันนี้ในภายในเวลา 2 ทุ่ม 20 นาทีนะคะ เพื่อนๆ ก็คนอยู่ยุโรปนำกันก็สิฮู้เนาะค่ะ ก็คนอยู่เมืองไทยเฮาก็สิบ่ฮู้เท่าใด ก็อ่านหนังสือเบิ่งเอาก็ได้จ้ะ เพราะว่าเพื่อนๆก็บ่เคยมา ก็เพื่อนๆอาจสิว่า โอ้ แม่นติ แม่นอีหลีติ จั่งซี้นะ แม่นจ้ะ แม่นอีหลีจ้ะ ภายในมื้อนี้ตอนนี้ 3 ทุ่ม 20 นาทีจ้ะ ของเวลาในอังกฤษ บ้านเฮาก็ประมาณตี 2 เนาะ ขอให้โรคภัยโรคอันนี้จางไปในบ้านเฮาเมืองเฮาเด้อเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ยายแอ็ดขอจบคลิปเด้อ พี่ยายแอ็ดได้ดอกคะน้ากำหนึ่ง ขอจบคลิปในพระอาทิตย์ที่ส่องแสงบ่ฮู้ดับ ให้เป็นแบบนี้ทั่วโลก ขออย่าให้แสงพระอาทิตย์ดับ ถ้าแสงพระอาทิตย์ดับก็บ้านเมืองเฮาก็บ่อยู่บ่เป็นสุขกันเนาะ เพราะให้งามคือแสงพระอาทิตย์นี่ ให้โลกหายไป ให้งดงามคือแสงพระอาทิตย์ที่กำลังส่องแสงภายใน 3 ทุ่ม 20 นาที อันนี้ขอให้โลกจางหายเด้อเพื่อนๆเด้อ ขอให้เพื่อนๆปลอดภัยทุกคน อย่าให้มีเหตุร้าย อย่าให้มีอิหยังเลย ยายแอ็ดก็เป็นห่วงเนาะ ยายแอ็ดก็บ่ฮู้จะเฮ็ดจั่งใด ก็เป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานคือกันนั่นล่ะเพื่อนๆจ๋า ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองลูกๆหลานๆ ขออย่าให้มีอิหยังเกิดขึ้น ขอให้มันหายไปเร็วๆ ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการกันเนาะ มีเงินมีทองใช้ อย่าให้ลำบากจั่งซี้เนาะเพื่อนๆ ไปไสก็อิหยัง ยายแอ็ดก็เห็นเนาะ อยู่ กลางถนนก็มีอยู่ข้างถนนก็มี ขอให้มันหายไปเนาะอย่าให้มันเป็นจั่งซี้เนาะให้หายไปเร็วๆเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้พี่น้องปลอดภัยทุกคนเด้อจ้ายายแอดอวยพรให้หายไปจากโลกนี้เร็วๆเด้อโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้มีคนปลอดภัยขอให้ผู้ใดเป็นแล้วก็ขอให้หายเด้อเพื่อนๆจ๋า ขอให้ผู้ใดบ่ทันเป็นก็อย่าเป็นเลย ขอให้ผู้ใดเป็นก็หายกลับบ้านกลับช่องก็ขอให้มีงานกันสิ่งที่ดีๆขอให้เงิน ขอให้ถูกลอตเตอรี่เด้องวดนี้เพื่อนๆจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ ยายแอดก็ขอบายบายเด้อกับตะเวนสีส่องแสงงามๆตรงนี้ ชีวิตขอให้รุ่งเรืองทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบาย